สั่น ดุบดุบดุบตกน้ำ <laughs> พอเด้อ ไอ้พลเครื่องมันไม่ได้น้ำ
เครื่องเรียบร้อยแล้ว
แต่เดี๋ยวเข้ามาเพื่อหน่อย
ผลมา ผลมาช่วยกันงาน
เออ
ดีละได้คลิปตกน้ำเนี่ยมึง
คนได้ตกน้ำ
เฮ้ย เหรอ ก็ไปอยู่ คุณ
ไปอยู่แล้วพูดได้ไหน ของมันลงน้ำมันต้องดูดได้พี่
มันไหลไปอ่ะ
คลิปตกน้ำ
มันมาได้ดูเศษปูนขึ้นเหรอพี่ โอ้ยหัวกะโหลก
ก็โลกเนี่ย
อ่ะหมุนไป เร่งไม่ได้แล้วเหรอ
โยกอะ ว่ามันเสียตรงหน้าเว้ย
อ๋อ มาแล้วครับน้ำ ไปเลย โอ้รับละ
ทำไมเนาะ
ไปอัดไปตลอด เอาเลยครับ อัดไปแล้ว
เอานะครับเพื่อนๆเกษตรกรวันนี้ผมจะมาสาธิตเรื่องคลัตช์แรงเหวี่ยงสำหรับ เครื่องยนต์อเนกประสงค์ยันมา คูต้าก็ได้เหมือนเหมือนกัน คลัตช์ตัวนี้มันจะทำงานก็ต่อเมื่อ อรอบรอบมันถึง ใช้เครื่องวัดอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบต่อนาที มันถึงทำงาน ข้อดีของมันก็คือเวลาเราสตาร์ท มันจะปั๊มจะยังไม่ทำงาน มันเราจะได้ไม่เหนื่อย เวลาเราสตาร์ทดูนะครับดูนะครับ เริ่มสตาร์ทเห็นไหมเห็นไหม อ่าหมุนเฉพาะเครื่อง อ่าชุดปั๊มยังไม่ทำงาน ดูนะครับผมจะเอาทำให้ดูเห็นเห็นเลย เห็นไหมเห็นไหม อ่าทีนี้จะยกคันเร่งให้ดูนะ อ่าตอนนี้เริ่ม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  อ่ารอบต่ำอ่าเริ่มจากละคัดเริ่มจากละ รอบต่ำรอบต่ำ คัดเริ่มจากละ มาจากคำว่าคลัตช์แรงเหวี่ยงไง ดูดูดูอีกทีนะครับเวลาเราเร่งมันจะเริ่มจับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม จับแล้วจับแล้วทำงานแล้ว นี่นี่นี่ ทำงานแล้วทำงานแล้ว อ่าน้ำพุ่งชุดๆเลย
โอ้ ขวนนักแกเขาเลย
อ่า สำหรับคลัตช์ตัวนี้ ได้มาจาก อ่าเครื่องเย็นของ อ่ารถหกล้อรถตู้เย็น แต่ท้องตลาดไม่รู้จะมีขายไหม หาดูไปหาซื้อยังไม่แน่ใจมีหรือเปล่า แต่ถ้าได้อะ ว้าวไม่เหนื่อย
ไม่เลย
โอเคแค่นี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ